ขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณกำลังใจขอบคุณแฟนละครมีผู้ใดเบิ่งเทียนซ่อนแสงให้ยายสีนวลบ่ เอาไผตีหัวว่าท่านได้หูจักอยู่ อันนี้อีหลีค่ะมึกเล่นล่องจากนี้แล้วยายนกก็สิไปถ่ายละครมืออื่นถ่ายละครถ่ายทำละครแล้วก็ on air ไปนั่ค่ะพี่น้อง ค่ะกำลังลุ้นคือกันว่าชีวิตยาสีนวลสิจบลงแนวใด เอฟซีหลายๆพนะอย่าบอกนะว่ายาสีนวลตายว่าสั่น อย่าเหตุบาปเล่าไหลเถินค่ะ เสียงกระเบิดค่ะพี่น้องถ่ายละครนี้ไม่ง่ายเลยค่ะหลายๆงานที่ทุ่มเทของแม่นกน้อยแล้วก็ครอบครัวเสียงอีสานเสียงอีสาน ยุคนี้อาจารย์เอกจักรพรรดิมาพลิกฟื้นคืนชีพให้ขอบคุณพี่น้องเด้ อคือทอดครับคือทอดแน่ บ่ได้มากค่ะ บ่ได้มาตั้งแต่พ่อใหญ่หลอดกับบ่มาเนาะ เออจังไดเนาะพ่อใหญ่หลอดนี่ไปตั้งวงกับพ่อใหญ่ยงหรือใดดอก ค่ะ เอาเอาไปอะไรจะเอาไป
ค่ะขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนนะคะเดชอุดมนี่บ่ใครได้มาปันใดเนาะทางจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาค่ะมีแม่เป็นดาราก็ให้เล่าแน่จักหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะนะคะช่วงนี้เอ่อเป็นช่วงของทีมงาน
ค่ะนั่งก็
ศูนย์จุดห้า นะคะของทีมงานเสียงอีสานมีหลายรุ่นหลายเบอร์แห้งมาฝากเนื้อฝากตัวกับพี่กับน้องแต่ว่าช่วงนี้ขออนุญาตให้พื้นที่กับน้องๆรุ่นใหม่มาเติมเต็มกับเฮาทีมงานเสียงอีสานกับโครงการฟินิกซ์เสียงอีสานซีซั่นหนึ่งนะคะกับการประกวดซึ่งเขาได้ผู้ชนะเป็นเพชรเม็ดใหม่ประดับวงการของเสียงอีสานแล้วนะคะนั่นก็คือน้องฟิล์มฐานิช น้องฟิล์มซีเก่าค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับผมฟิล์มธานีเสียงอีสานครับผม
อ่า ครับนี่ก็คือผู้ชนะนะคะแต่เงินล้านเรียบร้อยแล้วแม่มาลูก
แมนครับแม่
โอ้ยเอามาปั่นแม่เนี่ยเด้อ แม่แม่แม่ ตกมาปีนี้ได้เป็นแม่แล้วพี่น้องนะคะฝากลูกฝากหลานน้ำแม่อันอันฟิล์มซีเก่านี่มันมาจากอันใดลูก
ซีเก้านี่บอกเลขที่แม่
โอ้ยมันเขาทางแม่นกหลาน น้องฟิล์มสี่เก้าดาวติ๊กต็อกคุณเด้
ว่า อยู่ในแผงน่ะหลายกว่าผู้ขายคนนี้เลยเนี่ยลอตเตอรี่น่ะหยิบไป
เอาล่ะแม่เพิ่นมีผลงานเพลงของเพิ่นนะคะกับผลงานเพลง
ซีเก้าก็มีหัวใจครับ
เอาจักท่อนให้กับพี่กับน้อง
เกิดมามีปมกะย้อนว่าผมบ่ใหญ่คือเขาผู้ใดกะเอิ้นบักสีเก่าฟังเด้อสีเก่าก็มีหัวใจ สีเก้ากะดีถึงสีจับกะจี้แต่ขยี้หัวใจถึงอายมีน้อยแต่อายซอยไว้ไม่ต้องสนใจ ใครๆทั้งนั้น ขอบคุณครับ
น้องฟิล์มฐานิชหรือว่าน้องฟิล์มซีเก่าค่ะ คือผู้ชนะเลิศในการประกวดฟินิกซ์เสียงอีสานซีซั่นหนึ่งฝากพ่อแม่พี่น้องคอยคัดเก่า ฝากเพชรเป็นไม้ของห้องทีมงานเสียงอีสานน้ำแน่กันแล้วกันค่ะ เอาเบาๆลาใหญ่ห้างเต้ยให้กับพี่กับน้องฟังสีล่ำเป็นบอสันเด
ลองเบิ่งจะก่อนก็นะครับเด้อ
ค่ะฝากใจใส่ทานตะวันกับน้องฟิล์มฐานิชค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณความรักความแพงครับพี่น้องชาวอุบลราชธานีครับผม ยังจำได้ไหม ว่าหัวใครเคยหนุนตักพี่ เจ็บปวดที่นี้เมื่อพี่ได้ฟังข่าวคราวเจ้าแต่งงานแล้วน้องแก้วเจ้าลืมรักเราเจ้าอุ้ยเลยนั่งซึมเศร้า ฝากความเหงา ใส่ทาน ตะวัน และขอ ให้สุขี มัน ขอให้อยู่นำกัน บ่มีมือมาลายมน พักของนาง
เสียงอีสานครับเสียง
ยา สุมีบอนบุญบุญไทยสร้างห่วมบ่ลา
คนหลายคนหลาย
น้องจังได้จากอาย น้องจังได้จากอายสายแน่นจองบ่ถึงกันเลย ความสัมพันธ์ก็เลยเปิดผู้อื่นเอา ไปนอนสอน ฝากใจใส่ทานตะวันนะครับผม ฝากดวงใจสอดเอาไว้กลีบทานตะวันบอกเป็นของขวัญแต่วันที่เธอสมปองผ่านอุปสรรคพบความรักที่แสนเรืองรองถึงใจพี่ทั้งสี่ห้องจะหมุนมองเนื้อทองจนลืมโปรดเข้าใจพี่ไปช่วยงานไม่ได้เพราะพี่อายพี่อายเมื่อไปแล้วซึมแขกมาในงานแล้วก็คงดู ที่ที่สุดที่กลัวน้ำตาไหลซึมลืมเสียเธอเมื่อเจอดอกไม้ ได้กันแล้วคงบอกมีแววรักปืนมาใหม่แสนอะไรก็ได้แต่ห้องนอนให้ใส่หมอนหวังคืนย้อนอดีตเก่าเคยเห็นเป็นสงสารโอละผู้เดียวปันกลางลางเลือนเลวเมื่อน้องแก้วจากไป ยิ่งปวดหัวใจเมื่อไกลเข้ามาทุกที ไม่นานน้องเขาจะขอแม่คนดีมาเป็นของพี่เถิดนะน้องเอ๋ยเอาเศร้าแสนเศร้าเมื่อผู้ชายคนนั้นเขาบีบเขาหันแม่เนื้อนวลจงสุขีรักน้อรักสุขรักรอคนดี มือน้องพี่ขยี้ใจที่แหลกราน ทานตะวันจะอยู่ในทานตะวัน วาดคำก่อนของเขาพิงวอนใจเต้าคงเปลี่ยนของเลื่อนหักอายไปสิ้นบ่เหลือแม่แต่เพื่อละคงเสื้อคำเขาเอาเธอนางตุกสุกละยามีแนวเปลือกเพื่อนของอายก็ยังมีพ่อแม่ละถึงใจเป็นแพ้ก็ยังมีผู้ส่วนพ่อได้เบิ่งตองแม่นหักน้องหน้าพวงปันใดแม่นหักน้องหน้าพวงปันใดแต่ว่าใจยังคิดเรื่องดีพ่อมีบางให้แกงสา พี่คนไทย ฝากใจใส่ท่านตะวันนะครับผมฝากพี่น้องชาวอุบลราชธานีเป็นกำลังใจให้บักซีเก่าได้เลยครับ ขอบคุณครับ